แนะนำการใช้งานเบื้องต้นของตัว S5 Camera นะครับ เริ่มต้นจากการที่เมื่อกี้เราใส่ฐานเรียบร้อยแล้วพอติดตั้งเรียบร้อยแล้วครับ จากนั้นแล้วเราเริ่มต้นจากการที่ตั้งค่าก่อนครับ เราตัวด้านหน้าปุ๊บเนี่ย บอกกดดอกจันสี่เหลี่ยม เสร็จแล้วเนี่ยเขาก็จะให้ใส่ admin information ก่อน ถ้าเป็น default ก็ 1 2 3 4 5 6 ครับ ตอนแรกขั้นตอนแรกเราจะต้องสร้าง admin ก่อนครับ กด 1 ครับสร้าง หนึ่งหนึ่งก็คือสร้างครับ2ลบ แล้วก็ 3 เข้าไปยุ่งเกี่ยวกับระบบเชื่อมต่อ Wi-Fi ครับเรากด 1 ครับ สมมติผมก็ทำซ้ำ กดดอกจันทำซ้ำอีกทีหนึ่ง ดอกจัน ทั้งหมดแอดมินทั้งหมด 10 คนครับ 001 ถึง 009 นะครับ อันนี้ 10 คนหลังจากที่เรา add ตัว แอดมินเรียบร้อยแล้วครับ เราถอยกลับไป คราวนี้ก็จะสอนเรื่องการ เขาเรียกว่าเรื่องการเพิ่มลายนิ้วก่อนนะครับ ของผู้ใช้ทั่วไปครับ เริ่มต้นจากการดอกจัน sharp ครับ แล้วก็ใส่แอดมินที่เมื่อกี้เราซึ่งใส่เข้าไปครับ กด 2 ครับ กด 1 สร้าง กด 2 ลบครับ กด 1 สร้าง เริ่มจากการนิ้วครับ สมมติว่าเรามีลายนิ้ว 1 2 3 4 นี่ครับ 010 ให้จำไว้ด้วยนะครับ ว่านี่เบอร์ 10 ครับ ของผมเป็น user ที่ 1 ครับ คราวนี้เราจะสร้างรหัสต่อครับ นะครับ เริ่มต้นจากการสัมผัสครับ กดดอกจัน sharp ครับ ใส่ก็ admin password ครับ กด 2 ครับ แล้วก็ กด 1 เหมือนเดิมครับ แล้วก็ใส่รหัสได้เลยครับ สมมติผมใส่ ดอกจันซ้ำอีกทีหนึ่งครับ เห็นครับ เป็นเบอร์ 11 ครับ สมมติถ้าเราจะทำต่อเลยอย่างเช่นเราต้องการ add การ์ดครับ เอาการ์ดไปแตะ 5 ครับ ครับ การ์ดต่อไปจะเป็นลักษณะการ์ดเป็นนี้ครับ เราใช้ IC การ์ดนะครับ แตะ ครับ แล้วก็มีอันหนึ่งเราเรียกว่าการ์ดที่เป็น tag ครับ คราวนี้ครับก็เรียบร้อยแล้วครับกับการ add ทั้งหมดเรียบร้อยแล้วครับ สมมติถ้าเราจะทำต่อเลยอย่างเช่นเราต้องการ add การ์ดครับ เอาการ์ดไปแตะ 5 ครับ ครับ การ์ดต่อไปจะเป็นลักษณะการ์ดเป็นนี้ครับ เราใช้ IC การ์ดนะครับ แตะ ครับ แล้วก็มีอันหนึ่งเราเรียกว่าการ์ดที่เป็น tag ครับ คราวนี้ครับก็เรียบร้อยแล้วครับกับการ add ทั้งหมดเรียบร้อยแล้วครับ